สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพบกับครูเก๋นะคะ วันนี้ครูเก๋มานำเสนอกิจกรรมนะคะ ตัวอักษรกระดาษทรายกันค่ะเด็กๆ ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆจำตัวอักษรตัวนี้ได้ไหมคะลูก เขามีชื่อว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ จอจานนะคะเด็กๆเราจะมาเรียนรู้คำกัน เอ๊ะจอจานอยู่ในคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรนะเราจะไปหาวัตถุกันค่ะลูก อยู่ในคำว่า จึ๊บนี่คืออะไรคะลูก จอจานอยู่ในคำว่า จออยู่ในคำว่าจิงโจ้ อยู่ในคำว่าจิงโจ้นะคะเด็กๆจิงโจ้นั่นเองนะคะ ต่อไป เอ๊ะจอจานอยู่ในคำว่าอะไรคะ อยู่ในคำที่มีอยู่ในวัตถุอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ จานนะคะ จาน เอ๊ะแล้วจอจานของเราอยู่ในคำว่าอะไรคะเด็กๆ ที่อยู่ในบ้านของเราสามารถหาได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะลูกอยู่ในคำว่า กระจกนะคะเด็กๆกระจก กระจกค่ะลูก นะคะ เรามาดูตัวอักษรต่อไปกันค่ะ ตัวอะไรคะ เด็กๆต้องรู้จักแน่ๆเลย ตัวอะไรเอ่ย เชอ เชอหรือชอช้างนั่นเองนะคะ อยู่ในคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่า นี่ค่ะ คำว่า ช้างใช่แล้วค่ะเด็กๆคำว่าช้างเลยนะคะ ตรงตัวมากเลยค่ะลูก เชออยู่ในคำว่าอะไรคะ อยู่ในคำว่าอะไรเอ่ยคำว่า ช้อนนะคะ ช้อนนั่นเองนะคะ เอ๊ะแล้วเชอ หรือชอนี้อยู่ในคำว่าอะไรคะ อยู่ในคำว่า ไปช่วยกันหาค่ะลูก อยู่ในคำว่า เชือกใช่แล้วค่ะคำว่าเชือกค่ะเด็กๆนะคะ ค่ะเด็กๆก็ลองไปหาสิ่งของหรือวัตถุนะคะ มาเชื่อมโยงกับตัวอักษรของเราได้นะคะลูกค่ะ เด็กๆก็ลองไปฝึกทำกันดูที่บ้านนะคะ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆก็ได้ รู้จักนะคะคำนะคะ หรือตัวอักษรที่อยู่ในวัตถุชิ้นนั้นนะคะ ซึ่งคุณครูก็ได้นำมาให้เด็กได้สะสมคำศัพท์กันค่ะลูกค่ะ